สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับ Dox Kob นะครับและนี่คือการรีวิววัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะครับวันนี้เราอยู่กันในรุ่นรวยที่1นะครับนี่นะ มีทั้งชุดกรรมการเล็กนี่นะครับและก็ชุดกรรมการใหญ่นะครับนะชุดกรรมการเล็ก นะจะมีด้วยกันทั้งหมด3เหรียญนะครับจัดสร้างกันทั้งหมด399ชุดนะแล้วก็ชุดกรรมการใหญ่นะครับนี่แบบนี้นะชุดกรรมการใหญ่5เหรียญนะครับจัดสร้างทั้งสิ้น499ชุดนะแต่คลิปนี้ครับผมจะขออนุญาตรีวิวเพียงแค่ชุดกรรมการเล็กนะครับนะนี่นะ เหรียญจริงก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนะเป็นเหรียญรูปไข่นะเป็นทรงพุทธซ้อนนะครับนะด้านหน้าเป็นหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมนะเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังของหลวงปู่พัฒน์จะเป็นพระประธานนะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาชมกันครับว่าความสวยงามของชุดกรรมการเล็กจะมีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการแกะกล่องรีวิว เหรียญหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมรุ่นรวยที่1นะครับชุดกรรมการเล็กก็คือชุดนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ชม เหรียญที่ไปลุ้นมาก่อนนะครับนะสำหรับเหรียญนี้นะก็จะเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับนี่นะแบบนี้นะครับนะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับนะหลวงปู่พัฒน์อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นพระประธานนะ ข้อมูลก็ยังไม่ชัดเจนนะครับนะตอนนี้ นับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับว่าองค์พระประธานข้างหลังเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรกันแน่นะบางท่านก็บอกเป็นหลวงพ่อโสธรบางท่านก็บอกเป็นพระพุทธชินราชนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเป็นรายการที่36นะครับเป็นเนื้อสัตตะลงยาเสือโคร่งจีวรนะมาชมโค้ดกันสักนิดนึงนะครับ สำหรับ number code นะครับนะก็จะเป็น number code 163นะครับนี่นะ นี่นะครับชัดๆเลยนะ number code 163นะครับ นะสำหรับเหรียญนี่ก็ถือว่าจัดทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นไก่นะเป็นไก่นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนคำว่ารวยที่1นะตรงนี้ก็จะ เป็นตัวอักษรนะเขียนคำว่าวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นะปีพศครับ25อะไรเนี่ยอ้าวปีพศเป็น2563นะครับนะ นี่นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นยันนะยันสวยๆแบบนี้นะนี่นะครับ นะราคาก็ถือว่า ยังไม่แพงนะสามารถจับต้องกันได้นะครับนะเหรียญสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ลงยาค่อนข้างที่จะสวยนะครับนี่นะนี่เป็นลงยาลายเสือนะครับ นะสวยงามกันเลยทีเดียว อ่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต แกะกล่องกันเลยนะสำหรับ รวยที่1ชุดกรรมการเล็กนะครับมาชมพร้อมกันครับว่าข้างในจะมีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ แกะกล่องกันเลยครับนี่นะครับสำหรับชุดกรรมการเล็กนะ มีด้วยกันทั้งสิ้น3เหรียญนะครับจัดสร้าง399ชุดนะกล่องก็จะเป็นกล่องแบนๆแบบนี้นะครับ นะ มาทำการแกะกล่องเลยนะครับนะเรียกได้ว่ามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะด้านในจะเป็นเหรียญ อย่างไรนะแล้วก็ความสวยงามเนี่ยนะจะคุ้มค่าหรือไม่นะครับ นะนับที่ ผมได้ เช่าบูชามานะครับสำหรับชุดนี้นะราคาก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับประมาณ 1,200 1,300 เนี่ยราคาประมาณนี้นะอันนี้ผมโชคดีที่ได้ ราคาที่ค่อนข้างที่จะย่อมเยานิดหนึ่งนะครับมาครับคราวนี้จะมาแกะกล่องกันนะครับ ขออนุญาตกลับหัวนิดนึงนะเพื่อให้แกะง่ายนะครับ โอเคครับตอนนี้เปิดกล่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้จะเป็นแบบนี้นะนี่นะครับยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรบ้างนะ1เหรียญครับ2เหรียญครับ ขออนุญาตเขย่านิดนึงมันเอาออกยาก3เหรียญนะครับนี่นะ3เหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะตอนนี้วางอยู่ด้านหน้าของพวกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะชมเลยแล้วกันเนาะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับนะ เริ่มจากกล่องทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นรวยที่1นะครับนะมาชมกันว่า ภายในจะเป็นเหรียญอะไรนะเป็นเนื้ออะไรแล้วก็จะเป็นลวดลายแบบไหนนะครับ โอ้เหรียญแรกครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับนะหน้ากากปีกเครื่องบินแล้วก็ลงยาลายธงชาติเป็นแนวตรงนะเดี๋ยวชมโค้ดกันสักนิดนึงนะครับ นะว่าจะได้โค้ดอะไรนะเหรียญแบบนี้อันนี้ยังไม่ให้ชมด้านหน้านะชมโค้ดกันก่อนนะครับ สำหรับ number code นะครับโค้ดเป็นเลข81นะ81โอถือว่าสวยงามนะครับรวมกันได้9นะ81นะนี่นะครับรวยที่1นะคราวนี้มาชมด้านหน้ากันครับลายธงชาติครับโอ้โห นี่นะครับ นะเนื้ออัปปาก้านะหน้ากากเป็นปีกเครื่องบินนะครับแล้วก็ลงยาธงชาติแนวตรงแบบนี้นะถือว่าสวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะดูนะครับ นะดูที่องค์พระนะครับนี่นะ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับนะแล้วก็งานลงยานี่เรียกได้ว่าเนียบๆกันเลยทีเดียว นะส่วนองค์หลวงปู่นะครับดูครับ นะผมว่ารุ่นนี้นี่แกะบล็อกออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะมีริ้วมี ความลึกความคมนี่ค่อนข้างสวยงามนะครับดูนะดูแววตาของหลวงปู่นะครับ นะใบหูทรงผมนะรอยย่นที่หน้าผากนะครับไม่ว่าจะเป็นปากเป็นตรงคอนะสังฆาตินี่ก็จะมีเลข1กำกับเอาไว้นะครับนะริ้วจีวรสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะนี่ก็คือความงามของรวยที่1นะนี่นะนี่ก็คือเหรียญแรกนะครับที่ทำการแกะออกมานะครับนะเป็น number code 81นะครับนะเป็นรายการที่ 3.1 นะเนื้ออัปปาก้าหน้ากากปีกเครื่องบินลงยาธงชาติเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับสำหรับเหรียญแรกนะ โอ้โหพอ ต้องรับกับแสงไฟนี่ก็ถือว่าวิ้งวิ้งนะสวยงามนะครับมาชมเหรียญต่อไปครับเหรียญที่2ครับตรงกลางครับสำหรับรุ่นรวยที่1นะครับ นี่นะครับนะโอ้โหฝาเหมือนจะหลุดนะฝามันจะหลุดเดี๋ยวขออนุญาต ดันฝากลับเข้าที่เดิมก่อนไม่เป็นไรครับหลุดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรีวิวก่อนนะกัน นะ เหรียญที่2ครับเป็น รายการที่ 3.2 ครับเนื้อสัตตะหน้ากากปีกเครื่องบินลงยาธงชาติเป็นแนวเฉียงนะครับเดี๋ยวชม number code กันสักนิดนึงนะถ้าได้โค้ดสวยๆนี่ก็โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ number code ครับ148นะครับ148นะเนื้อก็จะออกอมเหลืองๆแบบนี้นะสำหรับเนื้อสัตตะนะครับ โอ้โหด้านหน้านี่เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะเป็น องค์หลวงปู่พัฒน์นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพระประธานแบบนี้นะแล้วก็ ลงยาธงชาติเป็นแนวเฉียงนะนี่นะครับสวยงามนะผมบอกให้นะรุ่นนี้นะครับนะราคายัง ไม่แรงนะสามารถจับต้องกันได้นะครับนะบูชา กันได้แบบสบายกระเป๋าอยู่นะครับนะตอนนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรนะสำหรับรุ่นรวยที่1นะครับนี่นะของแท้ก็จะมี เลข1นะตอกไว้ที่ สังฆาติของหลวงปู่นะครับดูนะครับดูความละเอียดนะความละเอียดของการแกะบล็อกนะครับนะมีไฝมีรอยย่นมีเนี่ยนะครับนะริ้วต่างๆนะครับนะก็มีลายยันลายอักขระนะครับนะตรงด้านหน้าของเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเนี่ยนะครับนะแล้วนี่ก็จะเป็นยันนะ อันนี้เขียนว่าอะไรอันนี้ผมต้องขออภัยนะครับนะก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงห่วงนะครับนะตรงสองข้างของห่วงเนี่ยเห็นไหมครับ นะก็จะเป็นเลขหนึ่งนะเนี่ยนะครับเลขหนึ่งข้างห่วงนะเป็นเลขหนึ่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห่วง นี่นะสวยๆงามๆเลยนะครับสำหรับเหรียญที่2นะครับนะเป็นเนื้อสัตตะหน้ากากปีกเครื่องบินนะครับลงยาแนวเฉียงแบบนี้นะนี่นะครับสวยงามนะอันนี้ฝาหลุดไปแล้วนะครับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวผมจะใส่ <laughs> นะทำการใส่กลับไปนะให้เข้าที่นะอ่ะเหรียญสุดท้ายครับมาชมกันครับ โอ้เหรียญสุดท้ายครับ นะด้านขวาสุดที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นรายการที่ 3.3 ครับเนื้อชนวนหน้ากากปีกเครื่องบินนะครับลงยาธงชาติแนวนอนนะนี่นะโอ้โหเหรียญก็3เหรียญก็3เนื้อที่ไม่ซ้ำเลยนะครับนะเหรียญแรกก็จะออกเงินเงินขาวๆใสๆนะเหรียญที่2ก็จะออกอมเหลืองนะครับแล้วเหรียญนี้ก็จะออกดำๆหน่อยนะ มาชม number code กันสักนิดนึงครับ number code 223นะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ223นะครับเกือบตอง2นะแม้ถ้าตอง2เนี่ยผมจะดีใจมากเลยครับนี่นะด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะเป็นไก่แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นยันนะเป็นยันแน่นๆมาเลยนะครับนี่นะสวยงามนะ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะแต่ปีพศที่ จะสร้างเหรียญนี่ก็ยังเป็นปี63อยู่นะ นี่นะครับเป็นแนวนอนนะเป็นธงชาติแนวนอนหูเหรียญนี่ก็ถือว่า ทำออกมาได้สวยงามเข้มขลังดีนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตส่องสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับนะนี่คือชุดกรรมการเล็กนะครับนะนี่คือชุดกรรมการเล็กนะนี่นะสวยๆนะครับองค์พระประธานนี่เรียกได้ว่า แกะบล็อกออกมานี่คมกริบนะครับ นี่นะนี่ก็เป็นหลวงปู่พัฒน์นะครับนี่นะเป็นงานหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากปีกเครื่องบินนะสวยๆนะครับ นี่นะเป็นเนื้อดำๆแล้วก็เป็นแนวธงชาติเป็นในลักษณะของแนวนอนนะครับนะสวยงามนะสามเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นลายธงชาติหมดเลยนะแต่ว่าการลงยาจะแตกต่างกันนะครับนะถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าคือเหรียญนี้ก็จะเป็นแนวตรงนะครับนะเหรียญนี้ก็เป็นเนื้อสัตตะนะครับก็จะเป็นแนวเฉียงไปทางนี้นะแล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับนะเป็นเนื้อชนวนก็จะเป็นธงชาติในลักษณะของแนวนอนนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของพิธีการปลุกเสกกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นรวยที่1นะครับหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะนี่นะครับเหรียญแบบนี้นะถูกปลุกเสกโดยพระเกจิ3รูปนะครับนะก็สำหรับพระเกจิท่านแรกนะครับก็คือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมนะที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนะสองครับพระอาจารย์สมศักดิ์แร่บางไผ่วัดนครอินทร์นะครับนะก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะและก็ ท่านสุดท้ายครับนะเป็นหลวงปู่บุญมานะครับนะพระเกจิสายคงกระพันชาตรีนะของ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนะซึ่งเรียกได้ว่าใครได้เหรียญนี้ไป บูชาแล้วก็ได้ครอบครองเก็บไว้นะครับนะก็ถือว่าได้พุทธคุณครบเลยนะครับนะทั้งเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะก็เหรียญนี้นะครับ นะสามารถเช่าหาบูชากันได้นะราคายังไม่แรงนะครับนะใครที่สนใจนะก็ผมก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะสำหรับรุ่นรวยที่1นะครับนี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ3เหรียญนะที่ท่านเห็นนะแล้วก็เหรียญนี้อีก1เหรียญนะครับอันนี้ผมไปลุ้นเนื้อมานะนี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเนื้อสัตตะลงยาลายเสือนะครับนะก็สวยๆงามๆกันเลยทีเดียว นะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวนะครับเหรียญหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมรุ่นรวยที่1นะครับนะก็ขออนุญาตฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่ชอบนะครับสามารถไปเช่าหาบูชากันได้นะ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องผมเอาไว้ด้วยนะช่อง Dox Kob นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมทำเพจอยู่นะเพจทาง Facebook นะครับชื่อเพจพระใหม่สายแบ่งปันนะมีอะไรก็สามารถไปพูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลนะแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพระ นะพระเครื่องสายหลวงปู่พัฒน์ปุญญกโมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ